สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้เราจะมา dive กันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะ จากข้อมูลที่ได้มาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อพลังพีระมิด แล้วก็พลังจักรวาลนะคะ
ครับผม
ซึ่งมาจากบทความที่เขาพูดถึงเอ่อตั้งแต่ตัวโครงสร้างพีระมิดเอง ผลกระทบแปลกๆที่เขาอ้างถึง
อือหือ
ไปจนถึงเอ่อความเชื่อมโยงกับสนามแม่เหล็กอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับเรื่องนี้
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเอ่อทำความเข้าใจคอนเซปต์หลักๆ ที่เอกสารนี้เขาพยายามจะสื่อ
อืม
เกี่ยวกับพลังงานที่เอ่อดูแปลกใหม่พวกนี้ แล้วก็เขาเอาไปใช้อะไรได้บ้างตามที่อ้างไว้นะคะ
ครับผม
เอาแหละมาลองดูกันเลยดีกว่าว่าข้อมูลพาเราไปถึงไหนนะคะ เริ่มจากเอ่อคำถามง่ายๆก่อนเลย พลังพีระมิดเนี่ยมันคืออะไรคะ ตามที่เอกสารบอก
อือหือ
ดูเหมือนว่าเอ่อรูปทรงนี่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
ครับผม รูปทรงนี้เป็นคีย์หลักเลยครับ ตามเอกสารเนี่ย
โดยเฉพาะสัดส่วนของ Key Ops
ใช่ครับ แล้วก็การวางแนว คือต้องหันไปทางทิศเหนือแม่เหล็ก อันนี้เขาเน้นย้ำเลย
อ๋อ ค่ะ แล้วเขาก็เชื่อมโยงไปถึงเอ่อพลังจักรวาลอื่น ๆ ด้วย อย่างรังสีคอสมิก แรงโน้มถ่วงอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยครับ คือเขามองว่ามันเป็นการรวมพลังงานพวกนี้เข้ามา ส่วนผลกระทบที่เขาอ้างถึงนี่ก็เอ่อน่าทึ่งเหมือนกันนะครับ มีตั้งแต่เรื่องถนอมอาหาร
ถนอมอาหาร
ครับ เนื้อนมไม่ให้เน่าเสีย หรือแม้แต่อ่าทำให้ใบมีดโกนที่ทื่อแล้วกลับมาคมได้
โห จริงเหรอคะ
ครับ แล้วก็เร่งการโตของพืชด้วย ที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าวัสดุที่ใช้ทำพีระมิดจำลองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษแข็ง พลาสติก หรือโลหะ จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลัก
อ้าวเหรอคะ นึกว่าวัสดุจะสำคัญซะอีก
แต่เขาก็เสริมว่าเอ่อโลหะอาจจะให้ผลดีที่สุดนะครับ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับเอ่อข้อสันนิษฐานที่ว่าพีระมิดสมัยโบราณนะครับ อาจจะเคยหุ้มด้วยโลหะขัดเงา ที่เขาเรียกว่า the lights
อ๋อ เป็นไปได้นะคะ แล้วมีการทดลองอะไรมายืนยันเรื่องพวกนี้บ้างไหมคะ
ในเอกสารเขาอ้างถึงดรพาฟลิตาที่เชโกสโลวาเกียนะครับ เขาบอกว่าทดลองกับน้ำแล้วพบว่าน้ำที่ผ่านพลังพีระมิดเนี่ย โมเลกุลมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปยังไงคะ
คือเหมือนกับว่าช่องว่างข้างในโมเลกุลมันขยายใหญ่ขึ้นนะครับ
อ๋อ
ในเอกสารถึงกับเรียกว่าน้ำทิพย์เลยนะ
โอ้โห น้ำทิพย์เลย
ครับ แล้วเขาก็บอกว่า เออ ลองทำเองได้ง่าย ๆ ด้วยนะ แค่วางน้ำไว้ใต้พีระมิดจำลองสักพัก
ให้ลองทำเองได้ง่าย ๆ เลยเหรอคะ อืม น่าสนใจจัง
ครับผม แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ เขาพยายามเชื่อมเรื่องนี้กับความรู้โบราณด้วย
ความรู้โบราณ หมายถึง
คือเขาอ้างว่าพีระมิดจริง ๆ อาจจะเก่าแก่กว่าที่เราคิดกันเยอะเลยนะครับ อาจจะถึง เจ็ดหมื่นสามพัน ปี
เจ็ดหมื่นปี
ครับ แล้วก็อาจจะเคยใช้ทำฝนด้วยซ้ำ เขาเทียบกับการควบแน่นหมอกด้วยอัลตราโซนิกสมัยนี้
อ๋อ มีการเทียบเคียงด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ยังพูดถึงนอสตราดามุสว่าเคยใช้พีระมิดทองเหลือง หรือแม้แต่กระจกวิเศษของทิเบต ที่เขาว่าใช้ผนังโลหะกับแม่เหล็กในการฝึกพลังจิตอะไรทำนองนั้น
อืม ฟังดูเอ่อลึกลับซับซ้อนดีนะคะ แล้วพลังงานพวกนี้มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ เอกสารชี้ไปทางไหน
ครับ เอกสารชี้ไปที่สนามแม่เหล็กค่อนข้างชัดเจนเลยครับ
สนามแม่เหล็กเหรอคะ
ใช่ครับ คือเขาเชื่อมโยงทั้งพลังพีระมิด ทั้งปรากฏการณ์ทางจิตต่างๆ เนี่ยเข้ากับสนามแม่เหล็ก อ้างตั้งแต่การฝึกในทิเบตที่ว่าใช้แม่เหล็กไปจนถึงงานวิจัยยุคหลังๆ อย่างดรแม็กคีนที่ใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าในการรักษา หรือดรเบเกอร์ที่ทำแผนที่สนามพลังชีวภาพของมนุษย์
อ๋อค่ะ
แล้วก็ความเชื่อมโยงกับพลังงานจากนอกโลกด้วย
ค่ะ แล้วแนวคิดหลักๆของเขาคืออะไรคะ เกี่ยวกับสนามแม่เหล็กกับร่างกายเรา
คือแนวคิดในเอกสารมองว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยก็เหมือนระบบพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็จะไวต่อสนามพลังงานภายนอก ไม่ว่าจะเป็นของโลกหรือจากอวกาศ เขาถึงกับอธิบายอาการเหนื่อยล้าแปลกๆเวลาเราอยู่ในรถหรือในตึกที่เป็นโลหะเยอะ
อ๋อ เคยรู้สึกเหมือนกันค่ะ
ๆ ครับ ดรคริสตอฟก็อธิบายว่าอาจจะเกิดจากการที่โครงสร้างโลหะพวกนั้นมันไปรบกวนสนามแม่เหล็กโลกนะครับ
น่าคิดนะคะ
แม้แต่พลาสติกเขาก็ยังอ้างว่ามีประจุลบสูงที่ส่งผลกระทบได้เหมือนกัน มีการทดลองกับแมวด้วย
กับแมวเลยเหรอคะ อืม แล้วมีแนวคิดอื่นอีกไหมคะที่เขาพูดถึงในเอกสาร
มีแต่แตะไปถึงเรื่องอื่นอีกนิดหน่อยครับ อย่างเช่นทาคิออน
ทาคิออน
ครับ อนุภาคที่เขาว่ากันว่าเร็วกว่าแสง แล้วก็มีพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า เอลฟิล
เอลฟิล
ครับ เขาว่าอาจจะเป็นสนามพลังชีวิต หรือพลังวิญญาณอะไรทำนองนั้น ที่อาจจะเชื่อมโยงกับพลังงานละเอียดอ่อนพวกนี้
โห ฟังดูไปไกลเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับผม ส่วนนี้เขาพูดถึงไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
โอเคค่ะ งั้น เออเราลองมาสรุปกันหน่อยดีไหมคะ จากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ดูเหมือนว่าเอกสารนี้นำเสนอภาพของพีระมิดว่าเป็นเหมือนเออเครื่องมือรวบรวมพลังจักรวาลอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ แล้วพลังนี้ก็อ้างว่าส่งผลได้ทั้งกับสสาร กับน้ำ หรือแม้แต่สภาวะทางจิตครับ แล้วก็เชื่อมโยงทุกอย่างเข้ากับเรื่องสนามแม่เหล็ก พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ
สิ่งที่น่าสังเกตก็คือเอ่อแน่นอนว่าแนวคิดพวกนี้มันอยู่นอกกรอบวิทยาศาสตร์กระแสหลักไปพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ดูจะ ล้ำยุคหรือไม่ก็พิสูจน์ยาก
ครับผม แต่มันก็สะท้อนความพยายามของมนุษย์ที่ไม่เคยหยุดนิ่งนะ ในการหาความเข้าใจเรื่องพลังงานที่มันละเอียดอ่อน หรือกลไกของจิตสำนึก ไม่ว่าจะมองผ่านเอ่อโครงสร้างโบราณอย่างพีระมิด หรือการวิจัยนอกกรอบในยุคปัจจุบัน
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ แล้วเอ่อทั้งหมดนี้มันอาจจะบอกอะไรเราได้บ้างคะ ในเอกสารมีทิ้งท้ายอะไรไว้ไหม
ครับเขาทิ้งท้ายเรื่อง เอลฟิล ที่ว่าอาจจะเป็นพลังงานชีวิตหรือวิญญาณนะครับ ตามข้อเสนอนี้คือ พลังงาน เอลฟิล เนี่ยอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับพลังงานอื่น ๆ ที่เราคุยกันมา แล้วก็อาจจะตรวจพบได้แม้กระทั่งหลังความตาย
โห หลังความตายเลยเหรอคะ
ครับผม เป็นประเด็นที่เขาทิ้งไว้
อันนี้น่าคิดต่อมาก ๆ เลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าพลังงานละเอียดอ่อนพวกนี้หรือสนามพลังต่าง ๆ เนี่ย มันมีปฏิสัมพันธ์กับจิตสำนึกจริง ๆ อย่างที่แหล่งข้อมูลเขาเสนอแนะ มันอาจจะกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริงที่เรายังไม่เข้าใจหรือเปล่าค่ะ
นั่นน่ะสิครับ
อะไรที่มันอาจจะเอ่ออยู่เหนือไปกว่าสิ่งที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันวัดผลหรืออธิบายได้
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจชวนให้ขบคิดต่อจริง ๆ ครับ